ถ้าวันนี้คุณมีเงิน 100,000 บาท เราจะลงทุนอะไรดี ไปเริ่มกันที่เงินฝาก ณ ปัจจุบันดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ 0.25% และเรายังต้องเสียภาษี 15% ของดอกเบี้ยรับ แต่ข้อดีคือเราถอนเงินได้ตลอดเวลา หรือจะเป็นหุ้นปันผลชั้นนำอย่างธนาคารไทยพาณิชย์ ให้ผลตอบแทน 10% แต่มันก็มีภาษีมาเกี่ยวข้องด้วยแม้ผลตอบแทนจะสูง ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต S678 ดอกเบี้ยเฉลี่ย 3.67% ต่อปี ไม่ต้องเสียภาษี เงินต้นถูกคุ้มครอง 100% และผลตอบแทนระดับพันเท่ากับ cryptocurrency ลงทุนนิดแต่ได้ผลตอบแทนมากมาย แต่ต้องระวังเรื่องความเสี่ยงเงินต้นสูญหายไปทั้งหมด ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดคือการจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสม เพื่อพอร์ตการลงทุนของเรามีความยั่งยืน